ใกล้ๆกัน หันหน้ามาหันหน้ามา น่ารักอ่ะกติกาก็มีอยู่ว่าต้องกินไอติมด้วยฟันปลอมอันนี้นะ
โอ้ย
ถ้าใครกินไม่ได้ก็อดกินนะคะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องใส่ฟันปลอมนั่นเอาไอติมคืนมาค่ะ
น้องมา น้องอยากแย่
ลองกินก่อน กิน
เลยอ่ะ
เห็นไหมกลืนได้ไหม อย่ากลืนฟันปลอมนะลูกไม่เอานะ ติดคอตายนะคะ ได้ไหมได้ไหม เป็นไงเป็นไง
อร่อย
อุ้ยน้องเชอร์เบตหมดแล้วอู้เก่งมากเลยค่ะใส่ฟันปลอมด้วยค่ะใส่ฟันปลอมด้วย เย็นใช่ไหมเย็นใช่ไหมคะกินให้หมดแล้วอย่าคายเร็วอย่าคายอย่าคายกินให้หมดเร็วๆดูนะใครจะหมดปากก่อนกันนับหนึ่ง นับสอง ใส่ฟันปลอมด้วยค่ะอย่าผิดกติกานะคะโอ้ ไหนดูขอดูก่อนหมดจริงหรือเปล่าใส่ฟันปลอมด้วยค่ะ